โอเคครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะมาทำการแกะนะ <coughs> กล่อง ไม่ใช่กล่องสิ เออ memory card นะครับ ที่ลูกค้าส่งคืนมาให้นะครับ ส่งเคลมนั่นเองนะครับ แต่ผมก็ได้ทำการส่งตัวใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูครับว่าปัญหาที่ลูกค้าเจอเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เขาบอกว่าเข้าเมมแล้วก็มันค้างนะ ค้างอยู่ที่หน้าเบราว์เซอร์ตอนกำลังจะอ่ากำลังจะโหลด OPL นะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันค้างยังไงนะครับ โอเค ไป let's go ครับ ก็ <coughs> แกะออกมาก็จะเป็นเมมแบบนี้นะครับผม เมมประมาณนี้นะ โอเค ก็จะเป็นเมมตัวอ่าคล้ายๆกับของของแท้เลยนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับตัวก๊อปจีนแดงนะ สามารถที่จะทำบูทรุ่นอ่าตัวใหญ่ได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่ามันค้างยังไงนะครับผม อ่าโอเคครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเสียบ memory card เข้าไปนะครับปึ๊บโอเค เครื่องนี้จะเป็นเครื่องรุ่นเจ็ดนะ รุ่น เจ็ดหมื่น นะครับผม รุ่น เจ็ดหมื่น ผมไม่แน่ใจว่าผมลงอ่าตัวเมมบูทที่เป็นสำหรับรุ่น เจ็ดหมื่น ให้กับลูกค้าด้วยหรือเปล่านะครับ โอเคปึ๊บ ก็กดเข้าไปนะครับปึ๊บโอเค กดเข้าไป อ๋อ โอเคครับผม ค้างนะครับผม ค้างจริงๆนะครับ ก็เป็นการค้างที่ คือแบบนี้เลยค้างแบบนี้นะครับผม อืม วิธีแก้ไขนะครับ จริงๆ วิธีแก้ไขเนี่ยมันก็มีอยู่สองวิธีนะครับ มันจะเป็นวิธีที่อาจจะ อ่าทำให้ Memory Card นี่จะต้องทำใหม่นะครับผม มา เราจะมาดูวิธีแก้ไขนะครับ วิธีแรกก็คือให้กด Restart หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันเป็นตัว Mem Boost สำหรับเครื่องรุ่นรุ่นอ้วนได้ด้วยนะครับ มันก็เลยมีตัวนี้ ผมก็เลยจะถอดปิดเครื่องก่อนนะครับ ก็จะปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องแล้วก็ถอดออกมานะครับ เพื่อให้ดูว่าวิธีทำมันเป็นยังไงนะครับ โอเค เข้ามาปุ๊บ ก็ทำการเสียบ memory card เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เสียบ memory card เข้าไปเลยปุ๊บ ก็เข้าไปที่เมมเหมือนเดิมนะครับ ที่เมมเหมือนเดิมนะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า โอเค ช่วงจังหวะที่กำลังกดเข้าไปอีกรอบนึงเนี่ยกำลังกดเข้าไปอีกรอบนึง ช่วงกำลังมันโหลดนะครับ ให้กดออก ลองกดออกดูนะครับ ปึ๊บ ว่ามันจะวิ่งเข้าหน้า OPL หรือเปล่านะครับ อ่าโอเคครับ นี่คือวิธีแก้ไขที่แรกนะครับผม นี่คือวิธีแก้ไขแรก มันจะไม่ค้างนะครับ มันกดกดเข้าไปปุ๊บ ให้ทำการกดออกทันที แบบนี้มันจะทำการเข้าหน้า OPL เลย เห็นไหม สังเกตนะครับผม วิธีทำเมมค้างนะครับ อ่า สมมุติ แล้ววิธีที่สองเนี่ย สมมุติว่าทำมัน มันเข้าไปปุ๊บ แล้วมันไม่โหลดเข้าหน้า OPL เนี่ย เราจำเป็นจริงๆครับ คือต้องทำ Memory Card ใหม่ ก็คือต้องบูตใหม่นะครับ ต้องทำใหม่นะครับ ในกรณีเนี่ย ในกรณีนี้เนี่ย มันอ่าที่จะเข้าหน้า OPL ได้ เราสามารถอัปเดตนะครับผม อัปเดต อัปเดตหลังบ้านของไอตัว Memory Card ตัวนี้ได้นะครับผม มาวิธีอัปเดตหลังบ้านก็คือ เดี๋ยว อ่า วิธีอัปเดตก็คือผมจะให้ทำการ ไอทำตัวไอ้นั่นใหม่นะครับเขาเรียกว่า Funtuna อัปเดตใหม่นะครับ ก็เป็น Funtuna ที่สามารถที่เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุด อ่า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับ ที่ผมทำการอ่า ไปทำทำคลิปก่อนหน้านู้น แล้วนะครับผม ก็สามารถเข้าไปดูได้หรือว่าเข้ามาดูในคลิปนี้ได้นะครับผม อ่ะวิธีอัปเดต สมมุติว่าเราเข้าหน้า OPL เรียบร้อยแล้ว เราเข้าหน้า OPL แล้วปุ๊บ ให้เราไปติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ ติดตั้งแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ ให้ไปติดตั้งแบบนี้นะ ก็ผมมีคลิปสอน สามสี่ คลิปนะครับทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน สามารถที่จะเข้าไปดูในช่อง YouTube ของผมได้นั่นเองนะครับ วิธีตั้งแอป วิธีวิธีติดตั้งเนี่ยมันมันติดตั้งแบบไหนนะครับผมอ่ะ ที่สำคัญเลยเราจะไปติดดูตัวนี้นะครับบูตนะ เข้าตรงนี้นะครับ ติดตั้งบูตก็คือหน้า Ulan นั่นเองนะครับ เราจะเข้าหน้า Ulan นั่นเองนะครับผม เข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลยปั๊บ โอเค เราเข้ามาเข้ามาหน้าบูตแล้วก็คือหน้า Ulan นั่นเองนะครับ เข้าหน้านี้เรียบร้อย ก็กด เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปที่ Memory Card เลยนะครับ กดเข้าไปที่ Memory Card เลยก็คือ เอ็ม ซี ศูนย์ นั่นเองเนี่ยตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม กดเข้าไปปุ๊บ สังเกตว่า ข้อมูลมันจะมาเต็มเลย ให้ทำการเลือกทั้งหมดเลยนะครับ นี่ให้เลือกเป็นจุดๆ อันนี้ผมจะเป็นกดกด X นะ กด X นะครับผม ให้เลือกแบบนี้แล้วก็จะเป็นจุดสีดำๆตรงนี้นะครับ ตรงโฟลเดอร์เห็นไหมปุ๊บ แล้วก็ทำการกด กด R อาร์ หนึ่ง นะครับ กด อาร์ หนึ่ง ปุ๊บ เลื่อนไปที่ delete เลื่อนไปที่ delete กด O กดโอเคนะครับผม ให้มันทำการ delete ทั้งหมดเลย เราไม่จำเป็นต้อง format อ่าตัว memory card นะครับ ไม่จำเป็นต้อง format ตัวนี้นะ ไม่จำเป็นเลยนะครับผม อ่ารอรอให้มัน delete ทั้งหมดเลยนะครับ ก็รอไปสักพักเพราะว่าการ delete หรือการ format ของตัว memory card เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับไอตัว flash drive นะ มันจะอัพใช้เวลานานนิดนึง โอเค พอ delete เสร็จก็กดกลับ ทีนี้เข้าไปที่ Mass ซึ่งในแฟลชไดรฟ์ของผมเนี่ยก็คือโฟลเดอร์ Mass นั่นเองนะครับ ในแฟลชไดรฟ์ของผมเนี่ยมันจะมีตัวติดตั้งตัวที่ผมเคยสอนอ่าบูตรุ่น เก้า สองพันยี่สิบสอง ไปคลิปล่าสุดนั่นเองนะครับผมสามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดลิงก์เข้าไปดาวน์โหลดตัวตัวไฟล์ตรงนี้ได้นะครับ ตัวตัวไฟล์ตรงนี้ได้นะ เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับผมเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ กด O เข้าไปนะครับ กดเข้าไปที่ Funtuna นะครับ for ตรงนี้นะครับ for install ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะครับผมครับ แล้วก็กด O เข้าไปนะครับ โอเค รอสักพักหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็อาจจะรอนานนิดนึงเพราะว่ามันทำการดึงข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็ทีนี้เราก็ทำการ install Funtuna ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ โดยการสังเกตดีๆ อาร์ หนึ่ง ก็คือ Memory Card หนึ่ง เออ แอล หนึ่ง ก็คือ Memory Card หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็คือ Memory Card สอง นะครับ เราเสียบ Memory Card ไว้ที่อ่าช่อง ช่องไหน อย่างผมเสียบไว้ที่ช่องหนึ่ง ก็กดที่ แอล หนึ่ง นะครับ กดที่ แอล หนึ่ง นะ ห้ามกด อาร์ หนึ่ง นะ กด แอล หนึ่ง ปั๊บ แล้วก็รอสักพักนะครับ ให้มันทำการอ่าติดตั้งข้อมูลต่างๆ ลง Memory Card Memory Card ของเรานั่นเองนะครับผม โอเค ก็อาจจะติดตั้งนานนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ถึงเกือบ ห้า นาทีนะครับ หนึ่งถึงสอง สอง สองถึงห้า นาทีนะครับ โอเค ติดตั้งเสร็จก็คือถ้ามันขึ้นเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้แสดงว่าติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับผม สามารถที่จะเข้าหน้า OPL แล้วก็เข้าหน้า อ่าเขาเรียกว่าหน้า OPL หน้า อ่าเบราว์เซอร์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กด start ที่จอยนะครับ กด start ที่จอยปึ๊บ อ่า มันก็จะทำการ restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บ ทีนี้เราจะเข้าไปดูเลยนะครับ เราจะเข้าไปดูนะครับ กด O เข้าไปหนึ่งครั้งปั๊บ ก็คือกด enter เนี่ยแต่เครื่องนี้มันมันกด O ไง ถ้าเป็นเครื่องรุ่น เก้า ก็เป็นกดกด X ใช่ปะล่ะ เออ อันนี้จะเป็นกด O มันจะเป็นเครื่องรุ่นเจ็ดเนี่ย กด O เข้าไปปุ๊บ อ่ะ ไม่ค้างแล้วนะครับ เห็นสังเกตว่าไม่ค้างแล้วนะครับ สามารถเลื่อน เลื่อน อ่า เลื่อน เลื่อน เลื่อนได้นะ อ่า เลื่อนได้ มันไม่ค้างแล้ว ก็คือเราอัปเดต Funtuna ก็คืออัปเดตตัว OPL เรียบร้อยนะครับ กด อ่า back ออกนะครับ back ออก back ออกอีกครั้งหนึ่ง อ่า พออัปเดตปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เอ็ม ซี Boot อ่า อ่ะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา จะเป็นเวอร์ชัน Funtuna นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ็ม ซี Boot แล้วตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น เขาเรียกว่า ถ้าเป็น Membboot เนี่ย มันจะขึ้นว่า เอ็ม ซี Boot ตรงนี้นะครับผม จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด หรือว่า หนึ่งจุดเก้าเก้า อะไรก็ว่าไป แต่ว่าอันนี้จะเป็นเวอร์ชัน Funtuna อ่า Funtuna เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม แอบทีนี้เราสามารถเข้าหน้า OPL ได้แล้วนะเนี่ยหน้า OPL หน้า Ulan ก็เข้าได้นะครับ ถามว่าหน้า Ulan เนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันด้วย ก็จริงๆก็จำเป็นนะ เพราะว่าหลายๆแอปก็เราสามารถที่จะเข้าไปในแอปนั้นได้นะครับผม เข้าไปที่ OPL นะครับนี่สังเกต OPL ตรงนี้นะครับ กด Enter เข้าไปครับ โอเค OPL ตัวนี้เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะครับ เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไร เพราะว่ามันตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือตัวนี้ดีอย่างหนึ่ง อัปเดตตัวเนี้ย อัปเดตใหม่ตัวเนี้ย ดีอย่างหนึ่ง เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันทั้งนั้นนะครับ คือมันตั้งค่ามาให้เรียบร้อย แต่ว่าแค่มีอย่างเดียวนะครับ เราอยากไปตั้งค่าอ่าตัว Display แค่นั้นเองนะครับ Display นี่ เราสามารถไปตั้งค่าให้มันเป็นความความละเอียดสูงๆได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ตั้งนะครับ ก็ช่างมันนะครับ นี่ มีเสียงด้วย โอ้โห สุดยอดนะอ่า โอเค ตัวนี้สุดยอดเลย อัปเดตใหม่มีเสียงด้วยนะครับผม นะครับ อ่า แอปพลิเคชัน นี่แบบนี้นะครับ หลายๆคนนะครับ บอกว่าพี่ ไอตัว ไอตัวเนี้ยที่มันอัปเดตใหม่เนี่ย ทักมาหาผมเลยนะครับ พี่ผมอัปเดตแล้ว ไอตัวเนี้ยมัน มัน มันเล่นเพย์วันไม่ได้พี่ ทำไง ก็มันจะไปยากอะไรครับ คุณก็ไปติดตั้งแอปพลิเคชัน OPL ที่มันสามารถ อ่า เล่น เพย์วัน ได้ อย่างผมติดตั้งไว้แล้ว OPL เก้า เนี่ย กดเข้าไป กดเข้าไป มันก็สามารถที่จะรัน OPL ที่มันสามารถเล่นตัว เพย์วัน ได้นะครับ เออ นี่ไง เนี่ย เห็นไหม เพย์วัน เพย์วัน ใน ในตัวแฟลชไดรฟ์นี้ผมไม่มีนะ นี่เราก็ไปเปิด เพย์วัน เปิด เพย์วัน ดิ โอเค เปิดปั๊บ Save Change โอเค เซฟ มีเสียงด้วยอ่ะ ดีมากเลยเนี่ย นี่ไง เนี่ยครับ เนี่ยเพวันนะครับ มันไม่ได้ยากเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ ดูดีมีโอราชนะมาหวังกันเลยทีเดียวนะ โอเค ผมว่าก็ตัว OPL ที่มันอัปเดตเข้ามาล่าสุดเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างเสถียรมากขึ้นนะ อย่างเช่นเกมบางเกมที่เล่นไม่ได้ มัน มันเล่นไม่ได้เพราะว่าอะไร หนึ่ง วิธีการลงของเรานะครับ หนึ่ง วิธีการลงของเรา สอง ก็คือไฟล์เกมนั้นแบบ คือมัน มันยังเล่นไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าในตัว OPL เก่าๆเนี่ย อย่างตัว OPL เก่าๆเนี่ย มันจะมีบางเกมหลายๆเกมเลยอะเล่นไม่สามารถเล่นเล่นบนตัวแฟลชไดรฟ์ได้ แต่ว่าไอตัวเขาอัปเดตมาเนี่ยปุ๊บ มันสามารถที่จะรันได้แทบทุกเกมแล้ว สี่พัน กว่าเกมในของ พี เอส สอง เนี่ย มันสามารถที่จะรันได้แทบทุกเกมเลยนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ก็มาทำเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับเมมบูทที่มันค้าง แต่ว่าบางคนนะครับ คือ คือบางคนแจ็คพอตแตก มันไปค้างที่หน้าที่กดเข้าไปปุ๊บมันค้างเลย อันเนี้ย อ่า จริงๆมันต้องทำ OPL ใหม่เลยตัวนั้นนะครับ เราต้องติดตั้งใหม่ทั้งหมด เราไม่สามารถที่จะทำวิธีที่ผมบอกขั้นตอน อ่า แรกได้นะครับผม แต่แบบนั้นอ่ะ มันก็ต้องมีตัว Memory Card สองตัวนะ เออ แต่ว่าถ้ามีตัวเดียวมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม นอกจากที่จะ อ่า ส่งเคลมนะ อย่างผม ถ้าใครซื้อ Memory Card จากผมเนี่ย ลูกค้าท่านใดนะครับ ผมจะ confirm ว่าจะ อ่า มัน Memory Card มีปัญหาค้าง อ่า ค้าง เซฟเกมไม่ได้ อะไรไม่ได้ สามารถเอามาเคลมคืนได้นะครับ อย่างของลูกค้าคนนี้ท่านนี้นะครับผม ผมได้ทำการส่ง Memory Card ตัวใหม่ให้แล้วนะครับ ตัวนั้นก็เป็นการอัปเดต OPL ให้เรียบร้อยนะครับผม ไม่ค้างไม่อะไรแหละนะครับผม ก็ครับผมยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับผม
I wanna know what nobody knows. I wanna go where nobody goes. I lost my way, but I found my fighter's destiny. I don't wanna look back now, 'cause I know that I don't need your love.